สวัสดีครับ ผมชื่อสุภโชคเบญจมังคลารักษ์นะครับ เป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่หกนะครับ จาก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ได้มาวิชาเลือก เอ่อเวชศาสตร์ฉุกเฉินที่โรงพยาบาลรามาเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับ ในระหว่างนี้ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้การดูแลผู้ป่วยนะครับ ที่เราพบได้บ่อยในห้องฉุกเฉิน รวมถึงการให้การรักษาที่ช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ ซึ่ง ห้องฉุกเฉินที่นี่ก็จะมีข้อดีครับที่ว่าเราจะมีทั้งอาจารย์แพทย์นะครับ แล้วก็มี แพทย์ประจำบ้าน แล้วก็มีเพื่อน นักศึกษาครับช่วยกันในการดูแลในการเรียนรู้อะครับ แล้วก็ พี่แพทย์ประจำบ้านรวมถึงอาจารย์ก็จะดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วนอกจากนี้เรายังได้มีโอกาสเรียนรู้ เอ่อทาง เนื้อหาเพิ่มเติมอะครับ ทั้งจากการบรรยายในห้องเรียน จากการเข้าร่วมเวิร์กช็อป แล้วก็จากการปฏิบัติกับผู้ป่วยจริงอะครับ ภายใต้การดูแลของอาจารย์อย่างใกล้ชิดอะครับ ก็เลยคิดว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ดีนะครับสำหรับใครที่เอ่อสนใจที่จะมาเพิ่มเติมประสบการณ์หรือเนื้อหาในวิชาวิทยาศาสตร์ฉุกเฉิน หรือสำหรับคนที่ สนใจจะมาเรียนต่อนะครับ ก็จะได้มาดูว่าเอ่อที่นี่มีรูปแบบการเรียนการสอนเป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยคิดว่าช่วงเวลาสองสัปดาห์ที่มาที่นี่เป็นช่วงเวลาที่ดี แล้วก็ เอ่อคุ้มค่าสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับผู้ป่วยในอนาคตครับ ขอบคุณครับ